ค่ะ พอดีกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ
ค่ะ
พ่อไสวเพิ่นก็เลยโทรมาเนาะค่ะเพิ่นว่า จะจับคู่ให้เนาะค่ะรอทางทีมงานนะคะ
ค่ะ
ทางอีสานใต้เนาะค่ะ แต่ว่า ทางทีมงานทางอีสานใต้ยังบ่ได้ไป เพราะว่าพ่อเรา ประสบอุบัติเหตุนะคะพ่อเราก็เลยได้หยุดงานเนาะค่ะ คุณอันดา สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ คุณอันดาเนี่ย มาตลอดมาก่อนหมู่ตลอดเลยเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเนาะค่ะรอ FC ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่ะพ่อไสวจับคู่ให้แล้วนะคะ FC ท่านไหนที่รอแนวทางพ่อไสวนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตัวเลขพ่อไสวเนาะค่ะเพิ่นให้มาก่อนนะคะ ให้มาคลิปแรกนะคะ ตั้งแต่ต่องวดวันที่ 2 เมษายนนะคะ 2567 เนาะพ่อไสวเพิ่นให้เลขวิ่งเลขเด่นมาก่อนเนาะค่ะ บนเพิ่นให้ สูตรเพิ่นน่ะได้4กับ6แต่ว่าพ่อไสวเพิ่นก็เลยจับเอา4เนาะค่ะ จับเอา4มานะคะ ส่วนล่างเนาะค่ะ ส่วนล่างนะคะของพ่อไสวเนาะค่ะ ให้เด่น 5 6 3 นะคะ 5 6 3 แล้วก็ตัว เด่นนะคะ ตัวที่พอแล้วดิ่งมากก็คือหา หลัก10ล่างเนาะค่ะ แล้วพอบอกว่าพ่อไสวเพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 มื้อพ่อสิจับคู่ให้นะคะ วันนี้ก็คือ พ่อไสวเพิ่นเลยประสบอุบัติเหตุเนาะค่ะเห็นได้ยินข่าวว่ารถซาเล้งชนกันว่าซั่น วันนี้ทางทีมงานนะคะ ทางทีมงานก็ ว่าจะเข้าไปหาพ่ออยู่เนาะค่ะ อาจจะเข้าไปรีสอร์ทที่พ่อเฮ็ดงาน แต่ว่าพ่อเราหยุดงานพ่อเราโทรมาหาแอดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ บอกว่า ทีมงานน่ะสิไปรีสอร์ทแล้วบ่เห็น เพราะว่าพ่อเราเสีย ไปเฮ็ดงานวันที่9ว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม วันนี้พ่อเลยว่าคันปล่อยวันที่9มันก็ สิโดนโพดว่าซั่นค่ะ เพิ่นก็เลยจะปล่อยให้มื้อนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางพ่อไสวจับคู่ เดี๋ยวเรามาฟังนำกันว่าพ่อไสวเราจะ ให้นะคะ ตัวเลขตัวใดนะคะ จับคู่ให้ตัวใดเนาะค่ะ ทั้งบนและล่างนะคะ เดี๋ยวแอดจะต่อสายหาพ่อไสวเลยเนาะค่ะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะคะ ทางทีมงานนะคะ ทางแอดมินแล้วก็ทีมงานเนาะค่ะที่นำตัวเลขของพ่อไสวเนาะค่ะไปแบ่งปัน FC นะคะ คุณอันดาร้อนว่าจะแอดฮ้อนคักสุดๆเลยเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ดีอยู่ว่าท่านออกไปยังอยู่ในห้องแอร์อยู่เนาะค่ะ มาอาศัยแอร์บ้านเจตัง
นี่ว่าเอาคลิปบ่
นะ
บ่เอาคลิปบ่
เดี๋ยวเอาอยู่เดี๋ยวเรา
อ๋อ
อ่ะแต่ว่าตัวเลขที่พ่อปล่อยต่องวดไปพ่อให้เลขเด่นน่ะพ่อให้บนมีตัวใดแน่ก็จ้ะพ่อ
มี4กับ6เนาะผมว่าเอาดอก6กับผมคิดว่ามันขาผมก่อนที่แล้ว
อ๋อพ่อก็เลยดึงเอามาแต่ซีเนาะบน
ครับผม
จ้ะ แล้วล่างเนี่ยพ่อ
ล่างก็653เนาะ
ล่างให้มา653แต่ว่าตัวที่พ่อดึงมาให้ FC หลักสิบเนาะ
แมนสภา
คือหา
แมน
จ้ะวันนี้พ่อนัดปล่อยจับคู่เนาะพ่อ
ครับผมมันที่แรกว่าจะไปต้นสิมาวันที่3เนาะ
จ้า
ผมบ่ได้ไปแล้วผมมือกันมาดีกว่า
วันนี้กะสิได้ยินว่าได้ยินแต่ ทางทีมงานได้ยินทางทีมงานว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุก็เลยว่าพ่อย่างอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปอาจสิอยากให้พ่อพักผ่อนเนาะ
แมนแมน
วันนี้ พ่อก็เลยว่ามันโดนโพดแม่นบ่พ่อเดี๋ยว FC จะรอ
มันโดนโทษ ถ้าเพิ่นอยากไปซื้อลอตเตอรี่
อ๋อจ้า จับคู่พ่อจับคู่พ่อ จับคู่ให้ตัวใดแน่จ้างวดนี้
พร้อมแบบนี้ครับ พร้อมยัง
จ้าพร้อมแล้วค่ะ
จับคู่เด้อ58
มี58
51
51
50
50
เด่นไปที่50
เด่นไป
ฮัลโหล
ที่50นะพ่อเนาะ
50กับ51เนี่ยค่อนข้างจะ แน่นอน50นั่นแน่นอนกว่า
50 นี่
วันนี้ผมใหญ่ทั้งนี้มันเนาะ
ค่ะ
ว่าให้หลายกว่านี้นะถ้าผู้ใดสิเพิ่นกันหาเพิ่นจะตีเพิ่นจะซื้อตัว6 5 6 5 6ยัง6 3แล้วแต่เพิ่นพิจารณาเอาเด้อ
จ้า
อันนี้ผมบ่ให้ฮอดปานนั้นนะผมให้แค่นี้งวดน่ะ
อ๋อเพราะว่าพ่อสิจับคู่เด่นให้แค่3คู่3หางตลอดเนาะ
แม่นครับผมที่ว่า ลูกง่ายไปใช้แล้วมันปวดหัว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นจะซื้อเพิ่นก็จะต้มให้อีก
ค่ะ FC สามารถจับเอา56 53ที่เลขเด่นใส่กันก็ได้เนาะจ้าพ่อ
แม่นครับแม่นมันสอดคล้องกันมาก ก็แล้วแต่วาสนาเรื่องบัตรเนี่ยจับไปนะ
ค่ะ
แต่ผมเด่นให้50กับ51เนี่ยค่อนข้างจะสุดยอด
จ้าโอ้
50 51
สุดยอดเลยแม่นบ่พ่อ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
แม่
บานเนียน สามตัวบนเดี๋ยวจ้าพ่อ
ผมใส่ชุดเดียวเด้อ
โมงวันนี้ให้ชุดเดียว
แมน849ครับผม
849
ชุดเดียวครับ
แค่นี้บ่พ่อ
แมนเอาติดที่เพิ่นสิมักที่ก็ซื้อไปที่8 4 7 4 1แล้วแต่เพิ่นสิซื้อเนาะ
ค่ะ
ผมให้เจ๊ชุดเดียว
สองตัวพ่อมีให้เพิ่นบ่สองตัวล่างเอ้ยสองตัวบนจ้า
กับที่เก้าตัวเดียวครับผม
กระตัดเอาอยู่ในนั้นเนาะพ่อขออนุญาตตัด84 89 49ให้
ครับ ครับ
FC เนาะจ้า
ครับครับแล้วแต่เด้อแล้วแต่พิจารณาเอาผมจะตัดผมตัดสั้นนั่นเนาะ
จ้า พ่อให้มาเม็ดเดียว
เพราะ มันค่อนข้างจะเต้นแห้งเนาะระหว่าง0 9กับ1เนี่ย ผมเรียกไว้1ล่างกับ0อ่ะ
ค่ะ
เจ้ามันดับไปแล้วบนล่างอ่ะ
อ๋อแต่ว่าของตามตำราพ่อตามสูตรพ่อคือ9ดับล่าง
แม่น ที่เรียกว่าเดี๋ยวหาเก้าแล้วมันเป็นเลขดับเนาะ
ค่ะ
ก็ขัดดับแล้วขับมันที่ออกดีผมก็ช่วยไป อาจจะซื้อก็ซื้อได้
แต่ว่าหาเก้าบนนี่ซื้อได้เป็นบ่พ่อ
แม่นครับผม
แต่ว่าล่างนี่อย่าไปซื้อ
ก็แล้วแต่ที่เป็นนะมันก็ขาผมมาคือกัน แต่เมื่อขากันมา
<laughs> จ้า
มันก็โดนว่าติขาแต่ว่าโดนที่สุด
เอา งวดนี้แห้งหน่อยบัดนี้ให้ซ้ำเทียนพ่อครั้งแรกที่พ่อให้เที่ยแรกเลยเนาะให้สามตัวเม็ดเดียวแล้วก็
แม่น
สองตัวล่างน่ะให้สามหางแล้วก็เด่นให้เน้นให้ก็คือ เม็ดหนึ่ง
ครับ
จ้า เดี๋ยวพ่อทวนตัวเลขให้อีกรอบนึงนะจ้าพ่อ
ครับ เลขล่างเด้อ
ค่ะ
653เด่นที่5
เด่นไปที่ห้า
58
ค่ะ
51 50
ค่ะ ค่ะ
เด่นไปที่50นี่ที่สุดสุดสุด
จ้าสุดๆคือ50
ครับผม51คือตัวรอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลขบน เด่น4 กับ6แต่ผมเอา6ผมเอา4ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
จับคู่3ตัว8 4 9ครับผม
849
49ครับ
ค่ะ ก็คือบัดนี้แอดมินจับแยกให้พ่อเนาะก็สิมี84 89 49แต่พ่อก็ให้เน้นไปที่49หั่นละเนาะค่ะพ่อ
ที่เก่าครับผมถ้ามันอยู่หลักสิบเด้
จ้า
แค่มีแค่นี้อยู่ดอกมันได้เท่านั้น
แล้วพ่อขอถามนะจ้าสามารถเป็น46กอดข้อกันมาได้ปะ
ที่หกที่ผมก็บ่มักเลย
<laughs> แต่ว่า
ลักษณะนั้นว่ามันบ่ไปทั้งนั้นไหม
อ๋อจ้า
ถ้าหกกับไปถ้าเพิ่นเพิ่นกับไปถ้าเพิ่นถ้ามีหกอ่ะ
เพิ่นสิประมาณนำกันกับ4
แมนไปไปไปกับไปถ้าเพิ่นเลยไป61
ค่ะ
62ไปคนละ
ค่ะ
แต่ผมก็บ่มัก แบบนี้
จ้า
แต่ผมบ่มักอีกหรอกแต่มันก็บ่เข้าหลายสูตรไหมมันเฮ็ด มันบ่เข้าท่า
ค่ะ
หกเกินบ่เข้าท่า
เดี๋ยวขอถามทะเบียนรถพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพอมี FC เพิ่นทักมาขอหลายว่าทะเบียนรถพ่อตัวใดเกาะสั่น
753ครับผม
753ขออนุญาตเขียนทะเบียนรถพ่อไว้เนาะเพราะว่าทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุอันนี้คือ FC เพิ่นขอเด้อค่ะ
ครับผม
753
แม่น
มันก็มาเข้าทางอยู่พ่อ
แต่กับผมก็ว่า
แต่พ่อก็บ่ให้สนใจ
แต่ว่าค่อนข้างยากอยู่เด้อ
พ่อก็บ่ให้สนใจตัวนี้
แม่นแม่นว่าให้มันบ่ใครนั่นปานใดดอกแต่แม่น6
จ้ะ
5เนี่ยผมสนใจอยู่5 6จ้ะ
อ๋อ อันนี้เป็น FC เพิ่นขอเด้อแอดก็เลยเขียนไว้ให้เพิ่นซื่อๆดอกพ่อ
ครับปฏิวัติหลายตัวกันดอก
บ่อันเพิ่นขอจ้ะ แต่ว่าเลขสูตรของพ่อก็คือสูตรพ่อเด้อจ้า
ครับแต่มือวันที่15นี่ บ่ายโมงขัดบ้านเขาท้าผมสิโทรให้บอกอีกทีนึง
อ๋อวันที่15เนาะจ้า
ขันมันบ่เข้าท่าผมก็สิบ่โทรให้บอก
ค่ะ
อาจสิบ่ลุกอีกวันเถาะ อันบ่เข้าท่าน่ะ
จ้าพ่อ
มันสิลังเลมันสิไปกันไง
ค่ะ เดี๋ยวมันสิสับสนครึ่งวันที่ผ่านมาเนาะพ่อ
แม่นแม่นครับ FC เพิ่นสิสับสนเลยถ้าเที่ยวตัวเดียววุ่นวายเบิดน่ะ
ค่ะ
ไอ้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ละ51 5 50นะตัวจริงก็โตเก่งเลย
จ้า
เป็นสุดยอดเลยเห็นตัวไหนมันบ่เคยมาแบบนี้เดียวว่าสุดยอด
โอ้งวดนี้สุดยอดเลยที่พ่อ
แม่นสุดยอดเนี่ยคือกันกับ78เลยคล้ายๆกันเนาะ
จ้า มั่นใจซ้ำงวด78เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่นสุดยอดสุดยอดเลย
51 50ผู้ใดเห็นนี่ให้ฟ้าวดึงฟ้าวหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย
แม่นแม่นแม่นครับแม่น อยู่หลักสิบเรื่องเดียวเราไป
ค่ะ5นี่หลัก10อย่างเดียว
แม่นถ้ามันออก05 15นี่ถือว่าผมช่วยคือกัน
<laughs> เอาไก่ FC กลับไว้นำเด้อ
<laughs> ผมบอกไปซื้อที่ผมว่าไปซื้อเราว่าไว้บ้านเด้อ
จ้าพ่อ
มันก็บ่ฮู้กันว่ามันสิออกเลยเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะจ้าพ่อ
ครับผม
เป็นสูตรคำนวณของพ่อไสว
คันที่ โทรไปคันที่บ้านนั่นก็คันที่โดนที่บ้านไหนวันที่9ผมว่าจะไปงานวันที่10พุ่นอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าทีมงานก็สิไปแล้วบ่เห็นพ่อก็เลยสิรอพ่อเนาะมันก็สิโดนโพดพ่อว่า
ก็สิโดนไปเด้บัดเนี่ย
จ้า
โอ้คือเห็นมนต์ละการเลยเด้อบัดเนี่ยติดต่อนอนนอนนอนเบิ่งนอนเบิ่ง
อ่ะ
<laughs> นอนฟังเนี่ย
ค่ะ
เราต้องบอกเพิ่นก่อนอะไรจังไดก็ต้องบอกเพิ่นก่อนถ้า FC เพิ่นอยากถึงเนาะ
จ้าพ่อ
ถ้าเพิ่นอยากซื้อ
ค่ะ อ่ะตัวเลขแนวทางของพ่อกะให้มาแล้วเนาะจ้าเดี๋ยววันที่15นี่มันจะเป็นเลขมีที่มาแม่นบ่จ้าพ่อ
แม่นครับแม่นแม่น
วันที่15จะเป็นเลขมีที่มา2ตัว เนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมามันก็หลุดไปเพราะว่าคันส่งคือเดี๋ยวพ่อสิโทรมาบอกอีกเพื่อมักนำคันบ่มักนำก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า
แม่นแม่นครับแม่น
เอาอันนี้ก็
ครับบ่ส่งคือสิโทรบอกอีกเทื่อนึงกันบ่ส่งคือกันสิแล้วไปเลย
จ้าก็ต้องรอพ่อรอโค้งสุดท้ายวันที่15เนาะ
ครับผม
แล้วเสาร์วันที่16นี่บ่ได้บ่พ่อ
ได้อยู่60เอาว่ามันบ่เข้าทานเลยดิ
โอ้จักแล้วค่ะงวดที่ผ่านมามันหลุดงวด
โอ้ยมันมางวดบ่หันกัน
<laughs>
ข่าวฟ้าผมก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าผมกับขันมางวดที่สองเข้าอีกแค่นี้มันก็เข้าเรื่องหักซะบัดเนี่ย
<laughs> เอา กับ
คือว่าเขาก็บ่อ่านเขาเอาแต่เพิ่นเอามาเพิ่นยังบ่วิ่งเนาะ
จ้า
ผู้เพิ่นให้มาเนี่ย
โอ้แต่ว่าเลขหลักพ่อน่ะ FC เพิ่นว่าขอแค่หลักเข้าเพิ่นก็มีแห้งแล้วแม่จ้าพ่อสำหรับผู้วิ่ง เพราะว่า
มันแน่นอนเลยงวดเนี่ยหาแน่นอนฟันปฏิหารแล้ว
จ้า5หลัก10
ครับผม
ค่ะ
แต่มันออกถูถาครับที่ผ่าผมก็ถือว่าช่วยไป
อ๋อพ่อบ่กลับบ่
แต่ว่าก็คันวิ่งมันก็โดนถึงเขา
จ้าแม่นอยู่
ให้พิจารณาเอาเอฟซีเด้อ
ค่ะ